เขาบอกว่าบ้านดูในวันเย็นถ้ามัน
christmas ปีนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ปีนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ยังเป็นเหมือนดิสนีย์แลนด์ เดี๋ยวภาษีจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง ด้านนอกของกินอร่อยอร่อยเพียบเดี๋ยวไปดูกัน น้ำผลไม้สดๆ น้ำมะพร้าวก็มี อันนี้จะเป็นเหมือนสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลกับเคลือบช็อกโกแลต นี่ครับบาร์บีคิวร้านนี้น่ากินมาก จัดสิครับรออะไร เดี๋ยวเราสั่งไปชิมกัน ได้มาแล้วเขาจะใส่แก้วอย่างนี้มาให้ อิ่มท้องแล้วเดี๋ยวภาสิจะพาไปดูว่ามีร้านอะไรบ้าง ร้านนี้หนมเค้กคนเพียบเลย สวยไหมเขาแต่งร้าน บรรยากาศประหนึ่งดิสนีย์แลนด์นะจ๊ะ เดี๋ยวภาสิจะพาเพื่อนๆไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง นี่ร้านนี้สติ๊ดล้วนๆ
อันนี้ เย่
ต้นchristmasที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ยังสวยเหมือนทุกปี โกแก่นะทำเป็นนมถั่ว โกแก่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นไอติมเนยถั่วนะ โกแก่มันทุกเม็ดเวอร์ชั่นใหม่
โกแก่สมัยนี้มีไอติม
แวะมาดูต้นchristmasที่เซ็นทรัลเวิลด์กันนะครับ บ๊ายบาย